นำฮะ ว่าได้ยายฟิล์มมาไม่เซลอดุกานั่นแหละ ก็บ่ให้ข่อยเล่นน้ำก็ ข่อยก็สิไปหาเห็ดค่ะ ยายสิมหาเห็ดหาดูโปรแกร เทนนิสบอลเอ้าสิไป เล่นเทนนิสกับลูกเนาะค่ะข่อยก็สิหาผลไม้กินห้องท้องเพื่อให้ร่างกายเริ่มปรับโตค่ะ มาเบิ่งกันเลยมาเบิ่งกันเลยเบิ่ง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 เราจะบุกบาฟาดงค่ะ นี่เลยบลูเบอร์รี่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 เนาะค่ะเพชรกะสิเก็บในนี่แหละค่ะโอ้ยขาสั่นพี่น้องขาข่อยสั่น ซอยข่อยแน่ข่อยขาสั่น ค่ะวิธีกินก็บ่ยากค่ะ เฮ็ดจังซี่อ้าปากค่ะฮะ ได้ฟินขนาดค่ะ เก็บต่อไป สุดยอดในความแซ่บบลูเบอร์รี่ค่ะ ผลไม้ธรรมชาติราคาประหยัดนะคะ ช่วงนี้จะซื้อผลไม้กินค่ะเพชรบ่ซื้อได้ซื้อแต่หมากแตงโม แล้วก็เพชรก็เก็บนี่ล่ะ ก่อนร้านสิมาฮอด เพชรคิดว่าบลูเบอร์รี่เพชรหมดแน่เลยค่ะ กินไปบ่นไป เบิ่งมีแต่อันหน่วยใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ อุดมสมบูรณ์ค่ะเป็นหลืบเป็นหลืบอยู่ขาข่อยสั่น ตอนลูกชายลูกสาวหน่อยๆค่ะ ปีนขึ้นไปเก็บอยู่เทิงผลเนาะค่ะเนาะ เขามีบันไดนะคะ นี่เลยบันไดบันได บันไดสำหรับปีนค่ะมีสองอัน มีแห้ง ราสเบอร์รี่ก็มีนะคะเดี๋ยวราสเบอร์รี่ก็สิออก สุขไหนจะเท่าได้กินผลไม้ป่า ต้าน อนุมูลอิสระ เคล็ดลับความรวยคือ Secret to getting rich กินผลไม้ป่าอย่าไปซื้อผลไม้ตลาดค่ะ ข่อยบ่แม่นลิงเด้อ ไผว่าข่อยเป็นลิงกินผลไม้ป่าข่อยด่าเด้อ ด่าบ่ไว้หน้าเลยเพราะว่าข่อยเป็นช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ข่อยเป็นช้างข่อยบ่แม่นเป็นลิง ข่อยอยากเป็นลิงคือตอนนี้หน่อย แต่ว่ามันเป็นบ่ได้ มุมนี้ก็หลายเด้อค่ะมุมนี้ก็เยอะ เฮ้ย เบิ่งฝนก็สิมาค่ะ บ่แม่นกวางสิแล่นมาขี่คอข่อยบ่ กวางแล่นพามื้อเช้านี่ มื้อก่อนนี่แล่นพานี่ มื้อเช้านี่แล่นพาพุ่นค่ะ แล่นตัดหน้ากระท่อมเลย สิพาไปเบิ่งฮอยกวาง นี่กวางย่างนี่ค่ะมีขี้กวางนำพร้อม มื้อเช้านี่กวางแล่นนี่ค่ะ เพชรก็นั่งอยู่นั่นเนาะค่ะเนาะนั่งตอบเม่นแฟนคลับ กวางแล่นขึ้นบันไดทุ่ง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 กวางอีหยังคือแล่นถือบ่ดีบ่ซนในกระท่อมลูกสาวเพชรกะปัง <laughs> กวางแล่นเร็วโตใหญ่ค่ะ ส้นคนน่ะบ่ตายก็คางเหลืองค่ะ ตัวใหญ่แฮงค่ะ เพชรบ่ฮู้ว่าจับภาพได้ทันหรือเปล่าค่ะ เห็นแต่ก้นไวๆเพชรแล่นลัดวิวแบบนี้ กวางแล่นเร็วเพชรก็แล่นเร็วคือกันค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู หลังบ้านเราดีกว่าเผื่อเห็นขี้กวางฮอยกวาง หญ้าก็บ่พังเด้ล่ะหญ้าพังนี่บ่ ทิตบาร์นี่คือทิตบาร์แคนเตอรี่บ่ภาษาอังกฤษ ชื่อบ่ค่อยจำดอกค่ะ ไม่อยู่ในหัวสมอง ที่เก็บฟืนของปู่ย่าค่ะ นั่นคือกระท่อมอีกหลังหนึ่ง กวางมันแล่นมานี่ล่ะค่ะ กวางมันวิ่งมาบ้านนี้ ตัวนี้เขาบ่อยู่ค่ะ เขามาแต่เสาร์อาทิตย์ บ้านหลังนี้มีสระว่ายน้ำเบิ่งค่ะมีแต่บ้านพักตากอากาศเต็มรายล้อมนี่ก็ป่าเนาะ ตรงนี้ บ้านเขาอยู่ไกลค่ะ อยู่อีกจังหวัดหนึ่ง ลมเย็นมีแฮงแต่ค่ะ เยื้องเนื่องเยื้องใส่เกิบคอก สิได้แล่ไปแล่น ไปขอตีเทนนิสกับลูกได้บ่านี่จักเขาสิให้ตีหรือเปล่ามาลุ้นกันค่ะว่าเพชรสิ ถือลูกชายกับหมู่เพิ่นตบบ่ค่ะบ่ได้หมู่นี่ทิ่มแม่ทันทีเด้คันบ่มีหมู่น่ะนะ มีแต่ลบเหล่าให้แม่พาไปเนาะค่ะเนาะ ปิดหน้าต่างก่อนนะคะเดี๋ยวฝนจะมา นี่คือสถาน แห่งบ้านทรายทอง ที่ฉันจองมาสู่ ลองเพลงเดี๋ยวติดเหลืองค่ะรายได้ YouTube แห่งแต่หน่อยอยู่ มาแบ่งเขาอีกโอ้ยเนาะ เสียงแห่งแต่ดีเสียงเพี้ยนไปค่ะไป ถ้าเขาบ่ให้ตีเพชรก็ต้องกลับเด้อค่ะ ถ้าเขาให้ตีเพชรก็สิใส่จนหนวมเลยค่ะ เบิ่งไปนำกระจอเพชรไปนำมีเห็ดกำลังขึ้นบ่คิดว่าอาทิตย์หน้าเห็ดหลายค่ะฝนตกหลายแห้งเนาะค่ะเนาะโอ้คือหลายหนุ่มแต่ว่า ฮะ ว่าได้ยายฟิล์มมาไม่เซลอดุกานั่นแหละ ก็บ่ให้ข่อยเล่นนำก็ ข่อยก็สิไปหาเห็ดค่ะ ยายสิมหาเห็ด Har du plukket tennisball? Au!
Har du plukket, William? หาเทนนิส หาลูกเทนนิส เละตุ้มเป๊ะโอ้ยข่อยย่านข่อยบ่กล้ามาแถวนี้ เห็นบ่คะเปลือกไม้ มันเคยมีประวัติค่ะ ห่วยจะไปต่อหรือพอแค่นี้พะนะ Du må plukke, tror jeg. ผู้ใดตีไม้ตีลูกลงก็ต้องมาเก็บเนาะ หาลูกเทนนิสกะ หาลูกเทนนิสและหาเห็ดนำพร้อม โอ้มี surfboard ผู้ใดเอาจังให้เอา surfboard มาถิ่มตรงนี้ เห็นอยู่บ่ค่ะห้อยย่างค่ะ ก็คือมีคนมา เก็บลูกเทนนิสเนาะค่ะ เยื้องเยื้องติเยื้องห้อย โอ้ยเสียวเด้ค่ะ ทั้งขาสั่นทั้งย่านงูค่ะ พี่น้องค่ะ ลูกเทนนิสก็อยากได้สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ มากินสตรอเบอรี่กันค่ะ สตรอเบอรี่ขี้นก เบิ่งลูกใหญ่บ่คะสตรอเบอรี่ หมวกก็ใหญ่ค่ะ หมวกยาถวด เสียไปแล้วอันนึงนิดกับเขาคอยบ่รอดแล้ว ใหญ่อีกกี่พี่ไม่ได้แล้ว ตีเท่นหน่อยเดียวเอาคอยตายเลยค่ะแล่นรอบสนาม เฮ็ดเส้นข่อยคักตีใส่เดี๋ยวหัวไปสิโทษแลนเนาะค่ะ โอ้ยคักหลายเมื่อยเมื่อยเมื่อยไปหาข้าวกินกันค่ะบลูเบอรี่ค่ะปลาบลูเบอรี่ ก่อนสิได้กินข้าวก็กินบลูเบอรี่ไปกัดซะก่อนโอ้ยบ่จักบลูเบอรี่บ่จักโอ้ยบ่แม่นมันคือสตรอเบอรี่บ่จักสตรอเบอรี่บ่จักบลูเบอรี่ นี่แหละค่ะ ความเหนื่อยมันทำให้สมองเราไม่สั่งการนะคะ ตกบ่ทั่วฟ้าอีหลีค่ะ ทั้งพี่แดดออกเนาะก็คือดีแท้ ทางนี้แดดออกทางโน้นฝนตกค่ะสามีเพชรบอกว่าอย่าไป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 ตีเดี๋ยวฝนตกเด็กหน่อยก็แล่นมาแล้วว่าซะมันบ่แม่นอย่างว่าค่ะ มันแดดออก แต่ฝนตกฟังทั้งฝนเด้อค่ะ ทั้งทะเลฝนตกค่ะ ฝนตก แต่ที่นี่ ตรงนี้ค่ะ แดดร้อน ลมแรงค่ะทะเล
ค่ะคลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้เลยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสมหวังค่ะ เจอกันคลิปหน้า มาเบิ่งว่าเพชรสิพาไปเที่ยวไสค่ะ สวัสดีค่ะ